อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างในรุ่น REALME C สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการปลดรหัสล็อกหน้าจอและปลด FRP นะครับ อันดับแรกก็ให้เราปิดเครื่องนะครับ จากนั้นกดลดเสียงและ power ค้างเอาไว้พร้อมๆกันนะครับ เมื่อโลโก้ Realme ติดขึ้นมา เราก็ปล่อยมือ พอปล่อยมือเนี่ยก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงในส่วนของเอ่อเมนูตั้งค่า Reset ถ้าไม่โชว์เนี่ยให้กดลดเสียงและเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งนะครับ กดคู่กัน จากนั้นก็เลื่อนไปที่ Wipe Data and Factory Reset ทำการยืนยัน Factory Reset Data ครับ ตัวมือถือก็จะโชว์ว่ากำลัง Wipe Data แล้วก็ Format Data ครับ หลังจากที่ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วให้เรากดตกลงเพื่อทำการรีบูตไปยังหน้าปกตินะครับ เมื่อเรารอตัวเครื่องจนมาหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มการปลด FRP เลย อันนี้ผมปรับเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน หน้าแรกๆเราก็ทำการกดข้ามข้ามข้ามไปก่อน สังเกตว่ามีรูปกุญแจด้านซ้ายมือด้านบนนะครับ นั่นแปลว่าเครื่องนี้ติดล็อกอีเมลเดิมนะครับ ก็ทำการต่อ Wi-Fi ก่อนเลยครับ หลังจากที่เราต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ เราก็ให้ back กลับไปที่หน้าแรกนะครับ เพราะว่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องมันติดล็อก FRP นะครับ จากกุญแจด้านบนที่มันโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็จะ back กลับไปนะครับ เพื่อไปเปิดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ อันนี้ก่อนจะเปิดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้เราไปเลือกการมองเห็น เพื่อเปิด Talkback พอเราเปิด Talkback ก็วาดรูปตัว L ก็จะได้การตั้งค่า Talkback นะครับ ก็ไปเปิดเมนูแป้นพิมพ์อักษรเบรลนะครับ เปิดอักษรเบรลก็จะได้การตั้งค่าอักษรเบรลแล้วก็จะได้เปิดแป้นพิมพ์ของ Talkback นะครับ ที่เป็นอักษรเบรลแล้วก็เปิด จากนั้นเรากด back ครับ อาจจะแตะเบิ้ลหน่อยหน่อยนะครับในโหมดนี้นะครับ เพื่อทำการปิด Talkback ไปเพื่อให้เราทัชได้ง่ายๆนั่นเอง พอเราปิด Talkback เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการตั้งค่านะครับ แต่ทีนี้ให้เราตั้งค่าไปหยุดอยู่ตรงหน้าตั้งค่า Wi-Fi นะครับ กดข้ามไปทีนี้พอมันหมุนๆเราก็กด back นะครับ กด back กดดูเครือข่ายเพิ่มเติม เพิ่มเครือข่ายใหม่ คีย์บอร์ดจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ กดรูปคีย์บอร์ดด้านล่าง เลือกเป็นแป้นพิมพ์อักษรเบรลกดเปิดการตั้งค่าแป้นพิมพ์นะครับ เราก็เลื่อนลงมาเลือกไปที่เมนูช่วยเหลือพิเศษครับ เปิดเมนูช่วยเหลือพิเศษ อนุญาตก็จะได้รูปคนยืนมาอยู่ด้านล่างอย่างนี้แล้ว กด Assist ครับ เราจะได้ Assist มา ทีนี้ในส่วนนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ Assist เป็นภาษาไทยไม่ได้ เราต้องไปเปลี่ยนภาษาของ Assist ให้เป็นภาษาอังกฤษ อืม ก็จะเลือกเป็น English United States ก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อความง่ายนะ แล้วก็ back กลับมาครับ ไปที่คีย์บอร์ดครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็พิมพ์คำว่า setting กดส่งไป ตัว Assist จะไปเปิดการตั้งค่ามาให้ ให้เราไปที่แบตเตอรี่ แล้วก็เปิดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก่อน นี้กดดูการใช้แบตเตอรี่ครับ ตรงนี้มันจะยังไม่มีอะไรเลยนะ อ่ะทีนี้ให้เรากด Assist ครับ แล้วก็ทำการ start เพิ่ม Account อ่ะเหมือนการตั้งค่าอีเมลปกติเลย อ่าเรากดใช้บัญชี Google ของฉัน นี่เราต้องลดแบตเตอรี่ครับ ลดแบตเตอรี่ลงเพื่อให้ตัวแบตเตอรี่นั้นตรวจจับได้ว่าแอปไหนเนี่ยมันทำงานเกี่ยวกับแบตเตอรี่อยู่ อ่า ผมก็จะใส่อะไรก็ได้มั่วๆนะครับ เป็นการลดแบตเตอรี่นะ ก็เรียกว่า burn แบต burn แบตออก พอแบตเตอรี่ลดนะ อันนี้ใช้เวลานานหน่อยนะครับ กดมั่วๆมั่วๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำไปเนี่ย ให้ให้มันใช้แบตเตอรี่ที่หน้านี้เนี่ย อ่า นานๆหน่อย จนแบตเตอรี่ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า นี้เรากลับไปเช็คครับ กด Assist อีกที อ่า แล้วก็พิมพ์ Setting กลับไปดูในส่วนของการตั้งค่าแบตเตอรี่อีกทีนึง อ่า พอเรากดแบตเตอรี่ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า มีการบริการใช้ Google แต่ยังไม่พอนะครับ เราจำเป็นจะต้องเอาตัว Setup Android มาด้วย อ่า หรือการตั้งค่า Android นั่นเอง ทำไงล่ะ ก็เหมือนเดิมกลับไปหน้าเมื่อกี้อีกนะครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนวิธีนะ เปลี่ยนวิธีไปการใช้อีเมลที่ไม่รู้จัก อ่า แล้วก็ burn แบต เรียกว่าลดแบตลงนั่นเองนะครับ วิธีการหน้านี้ก็คือเอาพิมพ์อะไรก็ได้มั่วๆยาวๆนะ มันจะได้ไม่เจอว่าเมลนี้มีในระบบมันนะ แล้วกดถัดไป burn แบตเหมือนเดิมครับ ใช้แบตเตอรี่หน้านี้ให้มันลดลงไป พอมันลดลงปุ๊บ อ่ะ ทีนี้เราก็จะกลับไปที่ Assist เพื่อดูสถานะในแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็กดมัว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 ไปก่อน ใช้แบตเตอรี่ในหน้านี้ อ่า ให้ระบบแบตมันตรวจจับนะครับ ว่ามีการใช้ของหน้า Android ตอนตั้งค่าอยู่กินแบตเยอะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ คอนเซปต์ในการทำของตัวนี้นะ อันนี้ เดี๋ยวมี สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ลองเปลี่ยน เพราะมันบอกว่า เอ้ย เยอะไปแล้ว เออ ลองเปลี่ยน เปลี่ยนเมล ก็ลองเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนดู เอาพิมพ์มั่วๆไป จนกว่าแบตจะลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราต้องการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อจะให้มันตรวจจับว่ามีการใช้แบตเตอรี่นะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะใกล้จะลดละ เพราะว่าตัวนี้ก็แบตเตอรี่ไม่เยอะนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ กดไปเรื่อย ลดหรือยัง ลดหรือยัง ยังไม่ลดอีก ยังไม่ลดนะครับ กดครับ กดตัดไปเรื่อยครับ ระดมครับ ใช้แบตทั้งจอ ใช้แบตทั้งอักษร ใช้แบตทั้ง Wi-Fi นะครับ แบต burn แบตครับ ต้องการให้แบตเตอรี่ลดครับ อาจจะนานหน่อยสักนิดนึงนะครับสำหรับบั๊กนี้ ก็แต่ก็ถือว่ามีประโยชน์ครับ อย่างเครื่องนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาใช้บั๊กแบบนี้ อ้าว แบตเตอรี่ลดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ หกสิบสาม ก็ไปที่รูปคนครับ จากนั้นก็เลือก Assist นะครับ ไปพิมพ์คำว่า setting อ่า แล้วก็ไปดูที่แบตเตอรี่นะครับ ว่ามีการใช้แบตเตอรี่แล้วหรือยังนะครับ อ่า มีใช้การการใช้แบตเตอรี่ของการตั้งค่า Android มาแล้วนะ ก็เลือกเข้าไปนะครับ เลือกเนี่ยเพื่อที่จะบังคับปิดนะครับ บังคับปิด Google อันนี้ปิดใช้งาน Google ไปด้วยนะครับ ดูดีๆนะสองตัวนะที่เราจะปิดมัน พอปิดมันปุ๊บเนี่ยไอ้นาฬิกามันจะขึ้นมา แล้วข้างล่างมันจะมีโชว์แบบนี้ให้เราไปหน้าหลักเลยนะไปหน้าหลักเลย back ไปได้เลยทีเนี้ย back ไป back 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 ทีนี้ให้เราทำการข้ามครับ ข้ามการตั้งค่านะ ข้ามแล้วก็ไปหยุดตรงที่หน้า Wi-Fi อันนี้สำคัญนิดนึง ถ้ากดตรงนี้มันไม่มากด back พอได้กด back ปุ๊บ อย่าเพิ่งไปกดนะครับ ตั้งค่าอะไรอย่าเพิ่งไปกดให้อยู่หน้านี้ก่อน กดเลือกทุกคน Assist เลือก Setting กลับไปที่การดูแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ว่าแอปไหนใช้แบตเตอรี่ ทีนี้เราจะทำการเปิดใช้งานไอ้ตัวบริการ Google Play ที่เราปิดไว้เปิดเปิดเสร็จปุ๊บ ระวังตรงนี้ระวังหน่อยนะ อย่า back เยอะ อย่า back เยอะ ให้มากดไอ้คำสั่งเนี้ยกดให้ได้นะครับ อย่าระวังขั้นตอนนี้ระวังหน่อย พอกดปุ๊บทีนี้มันสบายแล้ว ทีนี้มันก็ตั้งค่าผ่านไปยังหน้าหลักได้แน่นอนนะฮะ ตรงนี้เราก็กดยอมรับไป เห็นไหมมีการข้ามรหัสล็อกหน้าจอแล้ว แล้วก็กดตั้งค่าไปเรื่อย กดถัดไป กดถัดไป กดข้าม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  จนไปถึงหน้าจอโฮม อ่า หรือหน้าจอหลักแบบนี้ อ่า ทีนี้ให้เราไปทำการไปคืนค่าโรงงานอีกรอบหนึ่งในตั้งค่านะครับ ไปคืนค่าโรงงาน เลือกตั้งค่า แล้วก็ไปที่ระบบเลือก เอ่อ รีเซ็ต นะครับ ลบข้อมูลทั้งหมด คืนค่าโรงงานจบครับผม